ไม่มีใครสนใจหรอกในวันที่คุณเริ่มต้นทำอะไร คนสนใจในวันที่คุณเดินทางถึงเป้าหมายความฝัน คนสนใจในวันที่คุณสำเร็จงานงานนั้น สุดท้ายในวันที่คุณเริ่มต้น ไม่มีใครสนใจคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเริ่มต้นทำอะไร มีหน้าที่ไปต่อให้สุดทางเท่านั้น เพราะเขาตัดสินกันวันสุดท้ายที่คุณสำเร็จ ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่ตอนเริ่มต้น ไม่ใช่วันแรก ลงมือทำต่อไปนะคะ มีเพียงเราเท่านั้นที่จะอยู่กับตัวเองจนถึงวันที่เราสำเร็จ มีเพียงเราเท่านั้นนะคะ ที่จะเดินทางถึงเส้นชัยด้วยตัวเราเอง